ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหยวนต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบเก้ามกราคมหกแปด ลาวพัฒนาออก หนึ่งสามเจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์ ครับเลขล่างก็ออกเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหยวนงวดที่ผ่านมากะ เข่านะพี่น้องเด้อเข่าตกกลับ นะพี่น้อง วันพุธที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งโลดหนึ่งกับเจ็ด หนึ่งกับเจ็ดกับมาเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับเห็นไหมครับ เก้าเจ็ด เลขออกเจ็ดเก้าเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับเข้าตัวกลับก็ถือว่าเขาได้พี่น้องเด้อผู้ใดกลับตัวไว้ก็โศกมันกันเนาะครับเนาะตัวเน้นเพิ่นพร้อมได้พี่น้อง นะครับมื้อนี้ก็มาแล้ว ครับโปรแกรมพามาติดตามต่ออีก นะครับเนาะ ครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง วันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับ ลาวพัฒนาเซียนหยวน ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูดหกกับสอง จับคู่ได้พี่น้องเด้อ เก้าคู่สิบคู่พี่น้อง แปดศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หกสองนะครับ หนึ่งแปด ห้าสอง ห้าสาม หกสี่ หกแปด หกเก้าสิบพอดีพี่น้อง สิบชุดสิบหางนะครับ ครับเบิ่งตัวเน้นนะพี่น้องเนาะ เน้นที่ หนึ่งสอง ห้าสอง หกสี่ หกแปด หกเก้าเน้นหาหางคือเก่าพี่น้อง ครับ เอามักสอบตัวเด็กก็จะลืมกลับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เพราะว่ามันหลายตัวก็เอาจะซุ่มอาจารย์เพิ่นเน้นให้เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ เน้นหาหางนะครับกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งลูดหกกับสองพี่น้อง แต่ว่าจับคู่ก็มีหกสองอยู่นี่พี่น้องเนาะ ครับจับคู่ให้มีแปดศูนย์หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหกสอง หนึ่งแปดห้าสองห้าสามหกสี่ หกแปดหกเก้า ครับเน้นให้ตามนี่แหละพี่น้องที่พ่อแต้มระบายสีไว้นี่ นะครับเนาะที่สำคัญอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะงวดที่ผ่านมากะ เก้าเจ็ด เลขออกเจ็ดเก้าเข้าตัวกลับ นะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน หากชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามมานำนะพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ขอทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม